สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็มาสอนวิธีการย้อมนะครับ ก่อนอื่นก็ ใจสองตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือน้ำมันซักแห้งนะครับ อ่าครับผม แล้วก็แหม แหมอันหนึ่งก็คือ วานิชดำนะครับ อันนี้ก็ มันห่ออย่างถ้วยตวงหรือเปล่าอ่าครับผม ครับ มา เรามา ใจน้ำมันสักแห้งใส่ในถ้วยตวงก่อนเลยครับผม ผมใส่เข้าไปใน สี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับ หรือจะใส่เต็ม เต็มถ้วยตวงนี้ก็ได้นะครับ กล้วยนี่ก็ทำเองครับ การหกครับ ยังถึงเตอใส่แหมน้อย โอเค หรือจะใส่ติ้มเยอะก็ได้ครับ ตอนนี้ผมใส่ตีสี่ร้อยมิลลิลิตร ครับ จากนั้นก็ผสมด้วยวานิชดำนะครับ อ้าว ลืมบอกไปต้องเขย่าก่อนนะครับ ฮือ ฮือสารเคมีหรือว่าอะไรอย่างคือมันผสมเข้ากันก่อน ครับผม เขย่าไปเรื่อยๆครับ อ่า อ่า ผมใจแก้วนะครับ แก้วในการตวงนะครับ ที่แรกผมใส่กึ่งแก้วนะครับ มันทำให้ เฟอร์นิเจอร์หรือตู้นี้มันจางครับผม เออ มันจาง เออ ผมก็เลยใส่ประมาณใส่ให้เต็มแก้วครับ สีโอ๊กนี่มันจะได้เข้มขึ้นนะครับ คือว่าผมทำ ตอนนี้ผมทำสีโอ๊กครับผม ครับ แล้วก็ แล้วก็คนๆไปเลยครับ เนี่ย ตอนนี้ก็ดู คนตัว อ่าคนคนไปเลยครับ คนไปเรื่อยๆจนหื้อ หื้อสักแห้งกับวานิชดำเข้าตีกันนะครับนะคนตัวดูตีไม้ครับว่าสีมัน เข้มหรือยังอ่า อันนี้ยังจางไปอยู่นะครับเหมือนสีโอ๊คอ่อนครับ แต่ผมได้ผสมไปแหม แหมกึ่งแก้วรวมกันเป็นหนึ่งแก้วอ่ามันก็เลยออกเข้มๆเลยครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการสีเข้มครับ ง่ายๆแค่นี้แหละครับ อ่า แล้วกันนี้ก็ย้อมกันเลย ย้อมโดยเอาผ้าชุบครับ ชุบย้อมเข้าไปเลยครับ นี่มันต้องโกนเลยครับผม เดี๋ยวหือ สีย้อมนี่ซึมเข้าในไม้แล้วก็ใจผ้า ผ้าแห้งเนี่ยครับเช็ดแหมข้างหนึ่ง มันก็จะเนียน เนียนเลยครับเนียนกิ๊บเลย อันนี้คือการย้อมย้อมตู้ย้อมเฟอร์นิเจอร์นะครับ อืม เนี่ยครับทุกซอกทุกมุม ปล่อยมันเยิ้มไปก่อนนะครับ เยิ้มไปก่อนแล้วก็ใจผ้าแห้งเช็ดครับ เช็ดตีเยื่อม เช็ดตีเยื่อมครับ อืมทำไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ทำแบบนี้ทุกด้านเลยครับผม ไอ้ซักแห้งนี่มันต้องโกมัน จะแห้งไวนะครับนานมาครับกว่ามันจะแห้ง ถึงแห้งเฮาก็ ใจซักแห้งเปล่าๆเช็ดแหมข้างหนึ่งก็ได้ครับมันก็ตึง มันก็ทำให้ประมาณแบบว่า เสร็จ เช็ดซ้ำเนาะเออคือเสร็จซ้ำเนาะเสร็จแล้วก็ย้อมใหม่เสร็จแล้วก็ย้อมใหม่ก็ใช้ได้อยู่ครับในขั้นตอนนี้ อืม อ่า อ่าเช็ดเข้าไปครับ สีย้อมอืมเช็ดเข้าทุกซอกทุกมุมไปเลยครับ ถ้าตอนนี้ก็ เข้าทุกซอกทุกมุมแล้วเนาะอ่าแล้วก็จากนั้นก็ ใจผ้าแห้งเลยครับ ผ้าแห้งผ้าผ้าเปล่านะครับ เสร็จ เอ้ยเสร็จ เช็ดเออ เช็ดซ้ำแหมกำหนึ่งอ่า เช็ดซ้ำแหมกำหนึ่งก็ทำให้เนื้องานชิ้นงาน เนียนขึ้นนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมครบทุกด้านเลยครับ ตอนนี้ผมก็ ขอสปีดเลยนะครับสปีดทุกด้านเลย ทำให้ เวลาเวลาการทำงานนี่ จะได้สั้นลงก็ ท่านผู้ชมจะได้ดูเข้าใจ ครับผม ครับอันนี้คือขั้นตอนในการย้อมนะครับ ครับรับชมวิดีโอกันต่อไปเลยครับผมครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ ย้อมสีตู้เฟอร์นิเจอร์นี้ เสร็จเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ รอเวลาแห้งของ การย้อมนี่ก็สักประมาณสักหกชั่วโมงหรือ ข้ามคืนเลยนะครับ ครับรอให้สีแห้งแล้วก็ผมจะลง ชิลเลอร์ชิลเลอร์ต่อด้วยการพ่นนะครับ ดูวิธีการทำในคลิปต่อไปเลยนะครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ ขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมที่มาดูมาฟังในวิธีการ ทำสีตู้ทำสีเฟอร์นิเจอร์นี่นะครับ ว่ามันจะ ยากเย็นหรือมันง่ายจะขนาดไหนครับ แล้วก็ผม แล้วก็ขอติดตามผลงานผมต่อไปเลยๆนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณหลายๆนะครับท่านผู้ชมครับผม